สวัสดีครับ ผมนาย Pornchai Kaewjan โรงเรียนวัดลาดรังสรรค์ขันมานุราช จังหวัดสมุทรสาครครับ วันนี้จะนำเสนอคลิปวิดีโอเล็กๆนะครับที่ ใช้โปรแกรม OBS ที่ได้อบรมกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับ ในการบันทึกวิดีโอในครั้งนี้ครับ วันนี้ขอนำเสนอในรายวิชาคณิตศาสตร์ครับ เรื่องการแก้โจทย์ปัญหาทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 วันนี้จะหยิบมาสักหนึ่งข้อนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาในการปรับปรุงในคลิปวิดีโอในถัดๆไปนะครับ มาดูโจทย์ปัญหาข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อนี้ครับ เขาถามว่าหอไอเฟลนี้สูงเท่าไหร่ เขาบอกทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยจะพูดถึงสามเหลี่ยมมุมฉากเป็นหลักนะครับ ถ้าภาพใดที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจะสามารถใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้ ถ้ามองจากภาพนี้นะครับ นักท่องเที่ยวยืนห่างจาก หอไอเฟลเนี่ย 400 เมตร แล้วก็ห่างจากจุดยอด 500 เมตรนะครับ ถ้าลากจากจุดยอดลงมา ถ้าลากเส้นตรงจากจุดยอดลงมาที่ฐาน ตั้งฉาก นะครับ ก็จะพบว่าภาพทั้งหมดนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ก็สามารถใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเข้ามาช่วยได้ ตามความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแล้ว เขาบอกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองแล้วบวกกันนะครับ ถ้ามองจากภาพนี้นะครับ มุมฉากจะอยู่ด้านล่างของฐาน ตรงนี้นะครับ แล้วด้านตรงข้ามมุมฉากก็คืออยู่ด้านนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือด้านตรงข้ามมุมฉาก และที่เหลือก็กลายเป็นด้านประกอบมุมฉากนะครับ ตามทฤษฎีก็เขียนได้ว่า c ยกกำลังสอง c ยกกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกด้วย b ยกกำลังสอง โดยที่ c คือด้านตรงข้ามมุมฉาก a และ b เป็นด้านประกอบมุมฉากครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากในรูปนี้ก็คือ 500 นั่นเอง ก็เลยเป็นค่า c ครับ c เท่ากับ 500 และที่เหลือก็เป็น a กับ b เอาตรงไหนก็ได้นะครับ ผมให้เป็น a เท่ากับ 400 แล้วกันเนาะ แล้วก็ b เท่ากับ เท่าไหร่ไม่รู้ คือสิ่งที่เราต้องการหานั่นเองนะครับ แทนค่าตัวเลขนี้ทั้งหมดเข้าไปในสูตรของเราครับ c ยกกำลังสองก็คือ 500 กำลังสองครับ a ยกกำลังสองก็คือ 400 ยกกำลังสองครับ บวกด้วย b กำลังสอง เรายังไม่ทราบค่าก็แทนค่าไว้ก่อน b ยกกำลังสองครับ หลังจากนั้นก็หาคำตอบของแต่ละตัวครับ500ยกกำลังสองก็เหมือนกับ5 20คูณ25ไม่ใช่500คูณ2นะครับมันคือ500คูณ500แต่หลักการมองก็คือเอา5คูณ5ครับ5คูณ5ก็คือ25แล้วเติม0เข้าไปอีก4ตัวครับ1 2 3 4เติม0เข้าไปอีก4ตัวแล้วก็400ยกกำลังสองไม่ใช่400คูณ2นะครับแต่มันคือ400คูณ400นะครับถ้าคิดแบบง่ายๆก็คือเอา4คูณ4ก่อน4คูณ4ได้16ครับ แล้วก็เติม0เข้าไปอีก4ตัว1 2 3 4ก็เลยกลายเป็น 160,000 ครับ บวกด้วย b ยกกำลังสองเพราะว่ายังไม่ทราบค่าใส่ค่าไว้ หลังจากนั้นเราใช้ความรู้เรื่องของ การแก้สมการเข้ามาช่วยครับ ย้ายอะไรไปครับย้าย 160,000 ไปลบออก นะครับก็จะได้ว่า 250,000 250,000 ลบด้วย 160,000 มีค่าเท่ากับ b ยกกำลังสอง 250,000 ลบด้วย 160,000 เอ้ย ได้เท่าไหร่ก็ได้ 90,000 ครับ เท่ากับ b ยกกำลังสอง ย้ายให้มันดูสวยๆนิดนึงบอกว่าแบบนี้มันดูไม่ คุ้นชินยังไม่คุ้นตานะครับก็ย้ายซะเอา b มาไว้ฝั่งซ้ายซะ ก็กลายเป็น b กำลังสองเท่ากับ 90,000 ครับ แบบนี้ตอบได้เลยไหมก็ยังไม่ได้เพราะว่าโจทย์ต้องการแค่ b เดียวตัว b แค่ตัวเดียวแต่ตอนนี้มันคือ b ยกกำลังสอง วิธีการมองก็คืออะไรคูณกัน2ตัวได้ 90,000 นะครับอะไรคูณกัน2ตัวได้ 90,000 ในที่นี้ก็คือ300ครับมันคือ300ยกกำลังสอง ถามว่าตัว b แค่ตัวเดียวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็เอากำลังสองออก ก็มีค่าเท่ากับ300เห็นไหมครับดังนั้นหอไอเฟลนี้มีความสูงอยู่ที่300เมตรครับ เรียบร้อย โอเคนะครับเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ